วันที่ 3
เดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วกันตรงเนินนี่แหละโอ้ดูสัตว์เจียโอ้ทำเลดีโคตรดีทำเลดีมากเลยนี่อะไรวะเนี่ยถ้ำเหรอเฮ้ยมีถ้ำด้วยโคตรดีสร้างบ้านตรงนี้แหละเว้ยเป็นเนินอยู่บนเนินใกล้ๆกับรังผึ้งนี่แหละโคตรดีโอ้ตรงนี้แหละวิวดีครับผมตรงนี้เลยแล้วกันก่อนอื่นเนี่ยก่อนอื่นพี่ต้องสร้างบ้านแล้วกันสร้างจากหินไง <laughs> เอาบ้านหินแล้วกันนะเอาแบบหลังไม่ใหญ่มากก็หลังสักประมาณพอดีพอดี สร้างบ้านแบบโง่ๆหลังนึงก่อนแล้วกัน เออไม่ต้องใหญ่มากหรอกนี่ออกไปจากบ้านเราในพวกงั่งไงอยากตายหรือไงวะออกไปนะโว้ย ออกไปสิวะอ๋อพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยตายได้จะบอกให้จะตายได้จะบอกให้ อะไรพึ่งจะมาดูการสร้างบ้านของเรากันเหรออยากจะโดนตีเปล่า <laughs> บ้านโอลิมปัสนี่คือบ้านโอลิมปัสของฉันประตูบ้านไปทางนี้ดีกว่าเนี่ยโอ้สวยงามสวยงามตรงไหนวะเนี่ยปักตรงนี้นิดนึงพื้นบ้านเนี่ยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน <laughs> ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วเราก็เอาเตามา แมปแมปนี่โอ้แล้วเราก็เครื่องนี้วางไว้ตรงนี้แมปไอ้พึ่งนี่เดี๋ยวก็ต่อยแล้วเลยเลยเอาละแล้วพี่ก็จะทำกล่องเก็บของเว้ยชึบเอาสักสองกล่องเป็นไงเอามาให้หมดแล้วเหรอเก็บอะไรบ้างเนี่ย เก็บไปให้หมดนี่แหละแม่ง <laughs> ให้ของเต็มตัวเลย ป่า jungle มันก็อยู่อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> แล้วกูสร้างบ้านสร้างบ้านแม่งใกล้กับรูลึกเลยเนี่ยโอ้โหแล้วก็ step เดิมฮะ เราปลูกไม้แบบไม่จำกัดก่อนแล้วกันปึ๊บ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 ปลูกไว้ก่อนขี้เกียจเข้าไปป่า jungle นะพี่ว่าพี่อุดตรงนี้ก่อนดีไหมวะพี่จะตกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สักวันมันต้องตกแน่ๆเลยเว้ยแต่ถ้าตกลงไปนี่ไปหวันแน่นอนเลยไม่มีการเกิดใหม่เดี๋ยวพี่ก็ทำฟาร์มสัตว์เลยเว้ยแล้วพี่ก็ทำพืชผักสวนครัวเมื่อกี้พี่ว่าจะทำอะไรวะไปขุดทรายไงบ้าเอ้ย <laughs> แม่งลืมอีกแล้วโอเคปึ๊บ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 นี่พี่มาเอากระจกก่อนแล้วกันอืมอืม ทรายไปทำอะไรกระจก อ้างอิงจากโลกแห่งความจริงโอเคบ้านหินของเรานี่สุดยอดไปเลยเว้ยมีใครเคยฟังนิทานเรื่องนี้ไหม <laughs> หมูน้อยลูกหมูน้อยสามตัวเออลูกหมูน้อยสามตัวอะไรนะที่ว่ามันสร้างบ้านจากอะไรจากไม้แล้วก็จากอะไรจากดินอะไรก็ไม่รู้ของมันพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันจนสุดท้ายบ้านหินนี่แหละคือบ้านที่แข็งแกร่งที่สุดเว้ย นี่ไงได้แล้วประตูปึ๊บ นี่ไงบ้านเรามีประตูแล้วอุ้ยพี่ต้องไปเผา เข้ายากชิบเป่งเลยบ้าน <laughs> ต่อไปเราไปเผาทรายครับผมประตูที่มันเหลือตั้งสองอันทำไงดีวะเนี่ยเอาวางไม่ได้เลยเอาไว้ตรงนี้ อืมแล้วก็ไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> เหมือนจะมีต้นไม้ด้วยนะเราเนี่ยเดี๋ยวปลูกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเหมือนรังผึ้งนี่เราแบบเราต้องเก็บเพื่ออยู่กับมันไปตลอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาเก็บไว้อย่างนี้แหละทุกคนนะรังผึ้งเนี่ยประตูไม่เข้ายากชิบเป่งเลยประตูไม่เข้ายากจริงๆเลยนะ พี่ว่าพี่เปลี่ยนประตูดีกว่าปะ <laughs> มันต้องแบบนี้สิวะ นอนตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันอืม แม่งบ้านรกยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้เออจริงๆเขาบอกว่าหันหัวไปทางทิศตะวันออกนะแต่ทิศตะวันออกอยู่ไหนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะหลงทิศหลงทางหมดแล้วบ้านยังไม่เป็นหลังคาเลยเนี่ยนอนได้แล้วไอ้ชายเดี๋ยวซอมบี้ออกเฮ้ย